Gas in the tank, past in the rear view. We're just keeping these four tires rolling to a summertime song on the radio dial. You and me is all we need. We don't know where we're going, we just wanna get gone.
สวัสดีเช้าวันเดินทางไปอินเดียนะคะ อันนี้ด้วยอานิสงส์ของเพื่อน เข้ามากินที่เล้าของ King Power นะคะ แล้วสั่งสลัดผัก อันนี้ไม่นานเราต้องกินกาแฟนะคะ ชุดขาวสวยๆ ถ้าเขาไม่บอกก็ไม่รู้ค่ะ ขนม เดี๋ยวรอกินโจ๊ก ก่อนเดินทางไปอินเดีย ซึ่งตอนนี้มีสถานการณ์ของความไม่สงบในของเรื่องโรคระบาด แล้วก็มาแจ็คพอตเนาะ ใช่ใช่ใช่ไปกินก่อนนะ เดี๋ยวรอโจ๊กอีกทีหนึ่ง
กำลังใจจิตใจเราเหมือนกันนะครับนะด้วยความว่าเราจะเผานะครับได้ขนาดไหนในเรื่องของโทสะจริตนะครับความหงุดหงิดความกังวลแต่เราก็ผ่านพ้นมาได้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนความทุกข์ใดๆเหมือนอุปสรรคใดๆนะครับนะขอต้อนรับเข้าสู่นะครับประเทศอินเดียโดยสมบูรณ์นะครับหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่การ
ฟังอาจารย์พูด รอรถออกนะคะ
ตามรอยพระพุทธเจ้า
อันนี้นั่งบัสหนึ่ง
นะครับนะ
ผ่านตมนานมาก
ก็เป็น ไหนใครเคยมาทริปแรกกับอาจารย์โอเล่บ้างครับยกมือขึ้นครับขอชื่นชมทริปแรกอ่าพี่ตระกูลนะครับผมนะพี่ทั้งสองท่านชื่ออะไรครับ
รู้สึกรู้จักไหมอ่าคล้ายๆต้นถ่อนนะครับคล้ายๆลักษณะประมาณนั้น ต้นถ่อนก็ไม่รู้จักใช่ไหม <laughs> โอเคแล้วพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนั้นก็คือพระอะไรเอ่ยศรีอริยะเมตไตรนะครับ ซึ่งก็จะมาเกิดในพระพุทธเจ้านะทางหน้าของเรานั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าศาสนาของเราในอ่ารุ่นนี้คือจะประมาณ ห้าพัน ปีใช่ไหมพอจบ ห้าพัน ปีแล้วยังไม่เกิดนะครับ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันจะต้องไขขึ้นไขลงก่อน ตอนนี้กำลังไขลงอยู่นะมนุษย์ตอนนี้เราอายุเฉลี่ยเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดสิบห้า
ร้อยเง
เจ็ดสิบห้าปี
อ่าถูกต้องครับโดยเฉลี่ยแล้วเจ็ดสิบห้าออกไปบำเพ็ญอยู่ในป่าบำเพ็ญเพียรว่าเออไอสิ่งที่เป็นอยู่นี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วเขาก็บำเพ็ญเพียรกันขึ้นมา
อืม
อายุก็เกิดขึ้นมาอีกนะครับ ไปจนถึงหนึ่งแสนปี การที่จะบำเพ็ญไปขนาดนั้นเขาบอกว่าประมาณร้อยปีเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนทีนึงนะมีตะวันร้อนๆนะครับ แล้วก็โยมเนี่ยทำท่าถือตะวันบ้างอะไรบ้างโอ้สวยครับ
กำลังข้ามแม่น้ำเนรัญชรา ซึ่งสมัยก่อนก็จะมีความลึกอยู่ที่สามต้นตาล
<laughs> ถือก็เคยด้วยใช่ไหม อ่า นั่นนะครับ ก็สามารถที่จะไปเก็บบรรยากาศได้นะครับเนี่ยตอนนี้ยังมีน้ำไหลอยู่ปกตินี่น้ำจะแห้งไปแล้วแต่ว่าปีนี้น้ำเยอะนะครับฝนตกน้ำเยอะ
ในสมัยพุทธกาลแต่ตอนนี้ก็คือมันก็ตื้นเขินหมดแล้ว แต่ถ้าจะลงไปก็จะต้องแบบ
แล้วทีนี้เขาก็จะมีการ
ระวังพวก
ไอ้ที่เขาเห็นเราเห็น คนที่ไปเดินอยู่ก็มีนะครับ
ปัสสาวะอุจจาระต่างๆเพราะว่ามันก็เหมือนแบบเป็นห้องน้ำของเขา
ก็ส่วนหนึ่งนี่ก็จะไปหาปลานะ ปลาจะเป็นคล้ายๆปลาสร้อยนะครับ ตัวใหญ่ก็ประมาณสักสามนิ้วนี่คือเต็ม
อันนี้คือบ้านนางสุชาดา แต่โดยส่วนตัวก็เคยมาแล้วหนึ่งครั้ง นี่ก็จะเหลือเป็นซากอีก หลังใหญ่อยู่นะ อืม นี่บรรยากาศโดยรอบ
เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม ของหมู่คณะเรา ขยับขึ้นมา ด้านบน มาข้างหน้านั่งให้เต็มเนาะ นั่งให้เต็ม
อุนายโยทักขินายโยอัญชริ อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวา ครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยนะครับ อธิษฐานเสร็จแล้วขึ้นรถเลยนะครับเดี๋ยวเราไปริมแม่น้ำเนรัญชรากันต่อไปนะครับ
สาธุ อันนี้เราลงมาลอยถาด ที่แม่น้ำเนรัญชรา แต่ว่าคือแม่น้ำมันก็แห้งหมดแล้วอะเนาะ ให้ดูบรรยากาศ
เอาละครับ
อืมมันก็จะมีสภาพที่เป็นแบบขยะขยะหน่อยเนาะ
ให้พวกเรามองต่ำไว้นะครับ มองสำรวมสำรวมนะครับ
อืมทราย
ก็คืออย่ามองสูงเกิน
พี่ตาล
แต่ตรงนี้ยังไม่มีเท่าไหร่
ฮัลโหล เราจะไปทำยูทูบนะเราจะส่งให้ดู
ระเบิดจะวางอยู่ใกล้ๆกับท่าน้ำเลยครับ ระเบิดจะอยู่ตรงตัวนู้นนะครับ ตอนสมัยอาตมา
นี่ล่ะเราได้เหยียบทราย
มาเป็นนักเรียนเตรียมพระธรรมทูตเนี่ยก็จะ
ที่แม่น้ำเนรัญชรา เพราะเมื่อก่อนจะลึกมากสามต้นตาลต่อกัน
บิณฑบาตนะครับเดิน จากฝั่งนู้นนะครับเดินข้ามแม่น้ำมาฝั่งนี้นะครับ
ซึ่งต้นหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณสิบเมตร
มาข้ามแม่น้ำ ก็จะเดินด้วยเท้าเปล่า
ฝั่งนู้นคือพุทธคยา
ข้ามแม่น้ำ
ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
ใช้บรรยากาศสุดๆเลย
อ่าระวังเหยียบปูนนะโยมนะ
นะคะเดี๋ยวเราจะไปกัน
ระวังเหยียบปูน
น้องน้องหลบแล้วเราไม่ไม่เห็น
ต้องระวังทุ่นระเบิดด้วยนะ
เพราะว่าโยมท่านใดจะเป็นผู้โชคดี
ใช่
ของบัตรหนึ่งและบัตรสอง
ระวังทุ่นระเบิดด้วย มันก็เหมือนเป็นห้องน้ำของเขา
ในสมัยพุทธกาลนะครับก็อย่างที่ว่าเนาะมีความลึก
จะกลายเป็นผู้โชคดี
สามชั่วลำตาลนะครับ
และนั่งอยู่ข้างพี่แสนด้วย
ลำตาลหนึ่งก็ตีเบาๆสักสิบเมตรแล้วกันนะครับ
นั่งคู่พี่แสนใช่ไหมคะ
เออเออ
สิบถึงสิบห้าเมตรนะครับก็จะลึกมากนะครับ
อันนี้ถ่ายติดไม่เป็นไรใช่ไหมถามก่อน
หลังจากนั้นนี่
ไม่เป็นไรค่ะ
เมื่อ
โอเค
พระพุทธองค์
ระวังขี้นะครับ
พี่แนนลองที่นะจ๊ะลองที่นะครับ มองพื้นนะครับ
<laughs> อาจารย์ก็คอยเตือน
ครับ
เจดีย์พุทธคยา
ณห้องฝั่ง แห่งเนรัญชราลัยนะครับเราเห็น
เย็นแล้ว
เราเห็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าดินแดนแห่งการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นั่นก็คือเจดีย์พุทธคยาที่พระเจ้าอโศกมหาราชนั้น ได้สร้างขึ้นมาเป็นพุทธอนุสรณ์ขององค์พระบรมศาสดา เรามองไปจุดเดียวกันครับ จุดนั้นคือจุดแห่งการหลุดพ้นดับแล้วไปแล้วโดยสิ้นเชิง ในพุทธศาสนาวัชรยาน นะครับหรือมหายาน ในภาษาสันสกฤตมีคำว่าคเตคเตปารคเตปารสังคเตโพธิสวาหะคเตคเตปารคเตปารสังคเตโพธิสวาหะ จงข้ามไป จงไปจงไปไปยังฝั่งฟากกระโดนไปให้ดับพ้นหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิง หลับตานะครับทุกคนนะ
สาธุ
แต่แตะหลังผมนะ
ขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับขยับเข้าไปใกล้ๆครับ ขยับเข้าไปใกล้ๆกันครับ
พูดพร้อมกันครับคเตคเต
คเตคเต
ปารัคเต
ปารัคเต
ปารสังคเต
ปารัสังคเต
โพธิสวาหะ
โพธิสวาหะ
คเตคเต
คเตคเต
ปารัคเต
ปารัคเต
ปารสังคเต
ปารัสังคเต
โพธิสวาหะ
โพธิสวาหะ
คเตคเต
คเตคเต
ปารัคเต
ปารัคเต
ปารสังคเต
ปารัสังคเต
โพธิสวาหะ
โพธิสวาหะ
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งทางนู้นกันนะครับไปหันหลังกลับแล้วขึ้นรถนะครับ
เดินไม่ใช่ ขึ้นรถค่ะ
ข้ามไหม